คุณรู้ไหม Drake ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นแรปเปอร์ แต่เริ่มจากการเป็นนักแสดงวัยรุ่นในซีรีส์ของแคนาดา ชื่อ Degrassi The Next Generation และในตอนนั้นไม่มีใครคิดเลยว่าเด็กหนุ่มจากโทรทัศน์คนนี้ จะกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกของดนตรีได้จริง Drake คือกรณีศึกษาที่นักการตลาดระดับโลก ยกให้เป็นอัจฉริยะด้านการวางแบรนด์ตัวเอง เพราะเขาไม่ได้แค่ขายเพลง เขาขายเรื่องราวและความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ สิ่งที่ Drake ทำแตกต่างคือ เขาไม่พยายามเป็นคนอื่น ทุกเนื้อเพลงคือชีวิตจริงของเขา และนั่นแหละคือสิ่งที่คนทั้งโลกเชื่อมโยงกับเขาได้อย่างลึกซึ้ง ตอนที่เขาเริ่มออกเพลงแรก Best I Ever Had เขาไม่ได้มีค่าย ไม่มีทีมโปรโมทใหญ่ ๆ สิ่งเดียวที่เขามีคืออินเทอร์เน็ต และความเข้าใจในพลังการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา โครงสร้างที่ทำให้ Drake เป็นตำนานมีอยู่ 4 ขั้นตอนชัดๆ ที่ธุรกิจทุกประเภทสามารถนำไปใช้ได้จริง 1. ความจริงใจ ไม่พยายามเป็นคนอื่น ทุกเนื้อเพลงคือชีวิตจริงของเขา 2. การเล่าเรื่อง เขาสร้างภาพจำผ่านการเล่าเรื่องอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเพลง โซเชียลมีเดีย และสไตล์การใช้ชีวิต 3. การเชื่อมโยงกับชุมชน Drake ไม่เคยลืมบ้านเกิดโทรอนโต เขาสร้างสัญลักษณ์ The Six ให้กลายเป็นแบรนด์ของทั้งเมือง 4. การรีแบรนด์ตัวเองตลอดเวลา ทุกอัลบั้มของเขามีอัตลักษณ์ใหม่ แต่ยังคง DNA เดิมของ Drake ที่เป็นทั้งคนอ่อนไหวและมั่นใจในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญของ Drake คือการร่วมมือกับศิลปินรุ่นใหม่ เขาไม่ได้มองพวกเขาเป็นคู่แข่ง แต่มองเป็นโอกาสในการขยายอิทธิพล การ collab กับศิลปินหน้าใหม่ อย่าง Lil Baby Travis Scott Future หรือแม้แต่ Bad Bunny ไม่เพียงทำให้เพลงของเขาขึ้นชาร์ต แต่ยังทำให้ Drake กลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเจเนอเรชันของวงการดนตรี และสิ่งที่เขาทำได้เก่งมากที่สุดคือการวางจังหวะเวลา Drake มักจะปล่อยเพลงในช่วงที่กระแสกำลังเปลี่ยน เช่นตอนที่โซเชียลมีเดียเริ่มพูดถึงเทรนด์ใหม่ หรือเมื่อคนกำลังอิ่มกับศิลปินคนเดิม เขาเข้าใจจิตวิทยาของผู้ฟังอย่างลึกซึ้ง ทุกเพลง ทุกโพสต์ ทุกการปรากฏตัว ล้วนคำนวณมาอย่างแม่นยำ ถ้าแปลงสิ่งที่ Drake ทำเป็นแนวคิดทางธุรกิจ มันคือสูตรนี้เลย เข้าใจตัวเอง เชื่อมโยงกับคนจริง รีแบรนด์อย่างชาญฉลาด และเลือกเวลาลงสนามอย่างแม่นยำ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขายังอยู่บนยอดได้ยาวนานกว่าทศวรรษ โดยไม่ต้องพึ่งดราม่าหรือข่าวฉาวใด ๆ เพราะเขาสร้างแบรนด์จากความเข้าใจคนมากกว่าการขายตัวเอง